ค่ะนักเรียนวันนี้เราก็ยังอยู่ในคำสั่ง input อยู่นะคะ แต่ว่ายังอยู่ในส่วนของบล็อกคำสั่งตัวนี้นะคะสามคำสั่งนี้ วันนี้เราจะมาดูว่าแต่ละคำสั่งมีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งนักเรียนรู้อยู่แล้วว่า Light Level เป็นการเกี่ยวกับวัดแสง ซึ่งค่าแสงเนี่ยต่ำสุดที่มืดสุดก็คือ ศูนย์ สูงสุดก็คือ สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการวัดทิศทางสนามแม่เหล็ก ซึ่งเข็มทิศสามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการวัดอุณหภูมิ ซึ่งต่ำสุดก็คือ ลบห้า สูงสุดก็จะเป็น ห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ทีนี้เราลองมาดูถ้าสมมติว่าเราจะเอาคำสั่งพวกนี้ไปใช้ แล้วจะให้แสดงหน้าจอหรือแสดงผลบนบอร์ด เราจะต้องใช้คำสั่งยังไง แล้วนักเรียนลองนำไปประยุกต์ใช้กับคำสั่งอื่นๆได้นะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วนักเรียนก็จะยังเห็นสองคำสั่งแบบนี้เหมือนเดิม คุณครูจะลองใช้คำสั่ง forever เราต้องการที่จะวัดอุณหภูมิ เมื่อมีการวัดอุณหภูมิเสร็จแล้ว ก็จะต้องมีการโชว์ตัวเลข ถูกต้องไหมเอ่ย ซึ่งโชว์ตัวเลขเราสามารถใช้บล็อกคำสั่ง basic ที่ชื่อว่า show number ได้เลย เพราะว่า show number จะเกี่ยวกับตัวเลข จากนั้นเราก็ลากบล็อกแค่นี้เองค่ะ ลากบล็อกมาปุ๊บ ทีนี้ลองมาดู ลองมาดูนะคะ ตอนนี้นักเรียนจะสังเกตว่าจะเซตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะเป็นตัวจำลองขนาดแสงไฟ ถ้าเราอยากให้มืดเราก็เลื่อนขึ้นไป ก็จะแสดงผลแบบเรียลไทม์ได้เลยว่าตอนนี้มีแสงไฟอยู่ที่ สามสิบสาม หรือถ้ามีความสว่างก็จะโชว์มาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด แค่นี้เองค่ะนักเรียน ยากไหม ไม่ยากนะคะ เราลองมาดูบล็อกคำสั่งอันอื่น เดี๋ยวคุณครูจะลองลบอันนี้ก่อนนะคะ คุณครูจะลองใช้คำสั่งเมื่อถ้ากดปุ่ม A ให้แสดงทิศทางของสนามแม่เหล็กที่หมุนได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาจะเป็นยังไง แค่นี้เองค่ะ กดเมื่อกดปุ่ม A ให้โชว์ทิศทางว่าองศานะคะ กดปุ่ม A เห็นเข็มทิศไหม ถ้าชี้ไปทางนี้ เก้าสิบ องศา ถ้าคุณครูหมุนขึ้น กี่องศาเอ่ย ขึ้นไหม กดปุ่ม A ปุ๊บ อ่า ขึ้นนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะแสดงผลแบบเรียลไทม์เลย เช่นกัน ถ้าเป็นอุณหภูมิ ครูลบก่อนเนาะ จะได้ไม่งง ถ้าให้กดปุ่ม A และ B เราก็โชว์ number แล้วก็เรามาลาก อย่างที่คุณครูแนะนำไปนะคะว่าวัดได้ตั้งแต่ลบห้าถึงห้าสิบเลย ลบหนึ่งสามารถ แสดงผล ถ้าคุณครูปรับขึ้นไปอีก สิบสองถ้าถามว่าเราจะสามารถวัดอุณหภูมิที่มีค่ามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ได้ไหมคำตอบเลยว่าได้แต่ว่าเราจะต้องต่ออุปกรณ์นอกเพิ่มแค่นี้เองค่ะไม่ยากเลยแล้วแต่ว่าเราจะนำไปปรับใช้กับ อะไรนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ